รีวิวค่าพลังอาซา Phenomenal Pass ตัวแจกฟรีนะครับซึ่งทุกในวันนี้เนี่ยทุกคนน่าจะได้นะร่างนี้เนี่ยเป็นร่างมาดริดนะบางคนบอกอาซาร่างอ้วนโอ้โหนี่อาซาไม่ใช่จอมมารบูนะน้องเรียกร่างมาดริดแล้วกันเนาะท้าพุตันนะครับรวม booster อยู่ที่101แต่ว่าเราทำตาม102นะครับมีค่าแฝงอยู่ที่103ได้นะถ้าใช้ position boost เนี่ยโอ้โซนแนวรุกนี่เล่นได้หมดนะค่าพลังที่เป็นจุดเด่นจะเป็นในเรื่องของการทำเกมรุกเนี่ย balance เนาะแล้วก็เลี้ยงบอลนะค่อนข้างพิ้วเลยจ่ายบอลนะจบสกอร์ปั่นโค้งนะความเร็วที่ว่า stamina นะ speed ต้นเนี่ยถือว่าดีหมดเลยนะแต่ว่าจุดอ่อนเนี่ยจะเป็นอากาศยานเนาะเอาอาซาร่างนี้คือค่อนข้างบางเลยผมลองเปรียบเทียบกับร่างตอนอยู่เชลซีให้ดูนะร่างใหม่เนี่ยมาร่างมาดริดนะครับก็จะมีทำเกมรุกดีกว่าจ่ายบอลดีกว่าเยอะเลยนะครับแต่ว่าค่าพลังส่วนอื่นไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงบอลจบสกอร์เนี่ยแล้วก็พวกสภาพร่างกายนะมันชัดเจนเลยว่าร่างตอนอยู่เชลซียังไงก็เก่งกว่านะครับ ในส่วนของวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังของอาซาร่างนี้นะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ไปอยู่ที่ 102 เนี่ยคือ booster ได้หลายสายนะจะ boost ในสายแบบพวกเลี้ยงบอลก็ได้นะ ball carrying อะไรอย่างงี้ก็ได้ boost สายความเร็วboost crossing boost crossing เนี่ยจริงๆก็ได้นะแต่ว่าต้องใช้ boost โค้ช2 boost เข้าช่วย หรือถ้าเกิดเป็น boost แบบที่คนนิยมหน่อยก็จะเป็น boost striker อันนี้ก็ดีนะครับก็เป็น boost ที่คนค่อนข้างนิยมเนาะ boost ได้หลายสายมากสำหรับอาซายิ่งถ้าเกิดใช้โค้ดพวก 89 หรือใช้โค้ด2 boost แล้วนะง่ายเลยนะทีนี้เอานะผมขอลองกดโค้ด2 boost รอไปก่อนแล้วกันนะประมาณนี้แล้วกันสำหรับถ้าเกิด boost striker ผมให้แนวทางการปรับค่าพลังประมาณนี้แล้วกันนะผมจะลด dribbling ลง 1 แต้มแล้วก็เพิ่ม dex นะทำให้ speed ต้นอ่ะมันดีขึ้น หรือว่าเราจะเห็นไหมค่าพลังแฝงตำแหน่งSS นะครับหน้าต่ำก็อยู่มา 103 แล้วร่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้แย่แล้วก็ถ้าลด dribbling ลงอีก 1 แต้มไปเพิ่ม low body แบบเนี้ยก็ได้อยู่นะครับจะได้พวกความเร็วเพิ่มขึ้น ยิงแรงขึ้นนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ถึงกับเร็วจี๊ดนะครับส่วนถ้าเกิดใครที่อยากจะเล่นสายแบบปีกไปเลยนะ ปีกกับธรรมชาติเลยตาม play style นะก็คือ prolific winger เนี่ย boost AGI อันนี้ผมว่าก็สวยถ้าเรา boost AGI ใช่ไหมครับ ผมแนะนำว่าเราลด passing ออก 1 แต้มดีกว่านะครับ แล้วก็ dribbling ผมว่าลดลงเหลือสัก 7 อันนี้ก็ยังสวยอยู่นะ แล้วไปเพิ่มความเร็วไปเลยครับ ถ้าเกิด boost สาย AGI ผมแนะนำเลย เน้นความเร็วไปแบบนี้นะเบอร์เร็ว 90 speed ต้น 90 แล้วก็ยิงแรง 93 นะครับ ก็ค่อนข้างสวยนะ เป็นสายปีกที่ดีเลยนะสำหรับอาซาร่างนี่หลายคนถามว่าคุ้มไหมพี่ โอ้โห น้องๆ มันแจกฟรีอะครับคำว่าแจกฟรีเนี่ยไม่ต้องคิดเลยว่าคุ้ม ไม่คุ้มและยิ่งสำคัญว่าใครที่ไม่มีร่างเก่าๆของอาซาอย่างพวกร่างเชลซีร่างทีมชาตินะครับร่างนี้ได้มายังไงก็คุ้มถึงแม้ว่า ตอนอยู่มาดริดอาจจะไม่ได้peak มากนะ แต่มันแจกฟรีอะได้ไปยังไงก็ไม่มีคำว่าไม่คุ้มอะครับ แล้วก็ skill นะครับ skill เนี่ยก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะไม่แย่นะมี sole control ให้แล้ว double touch ให้แล้ว skill เลี้ยงอ่ะค่อนข้างสวยเลย one touch pass ก็มีถ้าเกิดเพิ่มพวก pinpoint ไป fighting spirit ไปหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะน่าจะใช้งานได้ดีขึ้นนะเพิ่ม skill ยิงอ่ะผมว่า skill ยิงควรเพิ่มมากๆนะอย่างพวก first time shot นะ long range curler long range shooting อันนี้ก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะสำหรับอาซาร่างนี้ถามว่าเป็นยังไงนะครับจากที่ผมได้ลองเล่นมาแล้วเพราะว่าได้มาแล้ววันนี้ทุกคนที่ login จริงผมได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะแต่ว่าใครที่เพิ่งยิงจุดโทษสำเร็จวันนี้ก็น่าจะได้กันทุกคนในวันนี้นะครับจากที่ผมได้เล่นมาแล้วร่างนี้ถือว่าก็เก่งนะก็เก่งในระดับประมาณ 102 103แหละแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับพวกปีกในยุคปัจจุบันที่แบบเป็น epic ใหม่ๆเลยอย่างพวก 105 106 ไปแล้วอย่างพวกเนมงเนมาเนี่ยอันนั้นอ่ะอาจจะยังสู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าเขาก็เก่งในเลเวลของเขาเก่งประมาณ102 103แหละก็ถือว่าสำหรับสายฟรีผมว่าดีเลยนะแต่ว่าสำหรับสายเติมก็คงอาจจะใช้ร่างเก่าๆกันอยู่แล้วแหละนะครับก็ไม่มีปัญหาเนาะ